สวัสดีทุกคนค่ะ มามื้อนี้พี่น้อง สาวนางสิพาแกงไก่ แกงไก่ใส่มะอึ อันดับแรกเราก็ตำพริก บ่ใส่หยังหลายเนาะจ้ะ ตำพริกก็ใส่หม้อเลย เปิดแก๊สเลยจ้า เราจะทำการคั่วกึ๋นไก่ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง รอให้หม้อเดือด เด้อ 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 มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย มันก็สิเป็นลึกๆ ลักๆ แบบซี้ล่ะ ปิดหน้าต่างจักหน่อย คั่วพริก สาวนางสิบ่ใส่หยังหลายเด้อจ้ะ เอาแต่พริกกับอันกระเทียมนี่ล่ะ พอมันหอม เห็นบ่ เสร็จแล้วเราก็เอากึ๋นไก่ลงเลยจ้ะ บ้านนี้มักกินกึ๋น ปึ๊บ หมดละ คั่วเลยจ้ะ เอาน้ำปลาร้าลงหน่อยหนึ่ง เฮ็ดคลิปแบบบ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง ผงชูรส ผงนัวนั่นเอง ใส่เยอะแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็รอ รอก่อนเด้อ ทำให้เห็นทุกขั้นตอนเลย ว่าบ้านเราทำกับข้าวจั่งซี้ล่ะ รอจักหน่อยพี่น้อง อุปกรณ์ก็สิมีฟักทอง แกงใส่บักอึเด้อ ภาษาไทยก็เอิ้นฟักทอง บ้านคนอีสานก็เอิ้นบักอึ นั่นแหละ อันนี้ก็ผักใบแมงลักนะทุกคน เก็บมาจากสวนสาวนางเองเลยเด้อ ใบแมงลักภาษาไทย ภาษาอีสานก็ผักอีตู่ ใส่เบิดนี่แหละพี่น้อง ข้อยใส่เบิดกำเลย เบิ่ง ข้อยสิ มาเลย
Enough is enough, my boy.
เบิ่ง คนเลยจ้ะ พอไก่ พอไก่เริ่มสุก เราก็จะใส่ฟักทองลงไป แล้วเฮาก็ปรุงเด้อพี่น้อง สาวนางสิเฮ็ดตัดต่อจั่งใด คลิปก็ยาวๆ เฮ็ดบ่เป็นดอก เอาไปจั่งซี้ล่ะ โจ๊ะๆ รอไก่สักพักหนึ่งก่อน โอเค แล้วก็เอาฟักทองลงเลยจ้ะ นี่ล่ะ แล้วเราก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาใบแมงลักลงก็คือจบเด้อจ้ะ โอเคเด้อพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อ สาวนางกำลังหัดเฮ็ดคลิปจ้า บ่ทันได้เป็นพอปานใดดอกเนาะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า